สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ศรีสุวรรณจ่อร้อง ปปช.เอาผิดผอ.สำนักพุทธ ยโสธร นอภ.ป่าติ้ว ปมหมอปลา หลวงปู่แสง ชี้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐชั้นผู้ใหญ่แต่ไม่ห้ามปราม วันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า ในวันอังคารที่ 17 พฤษภาคม เวลา 10 นาฬิกา จะเดินทางไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เพื่อขอให้ไต่สวน สอบสวน เอาผิดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดยโสธร และนายอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรในกรณีมีส่วนร่วมกับนายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลาและพวก และสื่อมวลชน ในการไปจับจ้วงหลวงปู่แสง ยานวโร ให้รับสารภาพว่าจับเนื้อต้องตัวหญิงสาว โดยใช้วิธีล่อให้กระทำความผิด อันเป็นวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา และนายอำเภอป่าติ้ว เป็นเจ้าหน้าที่รัฐชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายปกครอง กลับมิได้ห้ามปรามตามอำนาจหน้าที่แต่อย่างใด จนกระทั่งกลายเป็นกรณีที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ถึงความไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมอยู่ในขณะนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ